I like bitch, who is your mess? Ayy, can't keep my dick in my pants. Ayy, my bitch don't love me no more. Ayy, she kick me out, I like bro.
เอาแล้วนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กันในช่อง Rocket คุงนะครับผม อยู่กันในการทดลอง rov นะครับผม วันนี้เราก็จะเอาเบลดัมนะฮะไปชนกับเทนนะครับ ก็คือเราจะให้เทนนะครับไถมาแล้วก็เบลดัมนะครับ เราก็จะใช้ skill ให้มันไถไปแล้วก็งัดขึ้นมานะครับ พร้อมๆกันนะครับผมเราก็จะไปดูนะครับว่ามันจะเอ่อภาพมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปกว่านี้ก็ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
Me, me, me.
Three, two, one, go!